ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขวสนะ เอาได้ยังไง นักข่าวเผยประชันเสียงแตกเรื่องของซื้อเคนนะ งานนี้นะผมแฟนๆผียิ้มกันได้เลยเมื่อทางแกรมไบยี่นักข่าวของทางสื่อต่างประเทศรายงานข่าวนะว่าแคมป์ของทางเรอัลมาดริดเนี่ยเสียงแตกออกเป็นสองฝั่งในเรื่องของการดึงแฮร์รี่เคนดาวยิงจากทางสเปอร์มาร่วมทีมซึ่งงานนี้และชุดขาวนะฮะเสียคาริมเบนเซม่าที่อำลาสโมสรไปเล่นในซาอุดิอาระเบียทำให้ตกเป็นข่าวว่ากำลังมองหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทัพโดยมีทางคิเลียนเอ็มบัปเป้ของทางปารีสแซงต์แชร์แมงที่เป็นข่าวอย่างหนักในเวลานี้โดยชื่อของทางกัปตันทีมชาติอังกฤษก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกโยงกับทีมจากทางสเปนเช่นเดียวกันแต่ทางไบลี่เองก็ได้เผยผ่านพอดแคสต์ของ Shocking Transfer นะว่ามีความคิดเห็นแตกต่างภายในสโมสรถึงเรื่องดังในการดึงของเคนมาร่วมทีมโดยมีความแตกต่างกันและก็แตกแยกกันจริงๆในแคมป์ที่มาดริดนะผมได้ยินมาว่ามันอยู่ในระหว่างที่สิ่งที่ฟลอเรนติโน เปเรสต้องการและสิ่งที่คนในสโมสรส่วนใหญ่ต้องการส่วนที่เหลือของสโมสรที่ต้องการแฮร์รี่เคนโดยปัจจุบันไบเยิร์นมิวนิกมีการยื่นข้อเสนอกับทางสเปอร์เพื่อจะขอซื้อเคนแต่ว่าถูกทางไก่เดือทองปฏิเสธไปเนื่องจากว่าตัวเลขยังไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการในครั้งนี้เลยนะเป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันดีลของเคนจะไปตกอยู่ที่ใครแมนยูเรอัลมาดริดหรือว่าไบเยิร์นมิวนิก เรามาดูข่าวจอมากันครับ เอาได้ยังไงงานนี้คนพร้อมจะซื้อวอร์ดเพาครึ่งเดียวที่นักบุญเรียกนะ โดยทางเดลี่เมลนะฮะสื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานข่าวนะว่าเวสต์แฮมพร้อมจ่ายค่าตัวของเจมส์วอร์ดเพามิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเซาท์แฮมป์ตันในราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นในเวลานี้ โดยกัปตันทีมนักบุญนะผมตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างหนักหลังจากที่สโมสรตกชั้นไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพในช่วงซีซั่นหน้าเช่นเดียวกับทางโรเมโอ บราเบียกองกลางดาวรุ่งที่หลายทีมให้ความสนใจในเวลานี้โดยกันนี้ก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยวางค่าตัวสตาร์วัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้สูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์แต่ขณะที่ขุนค้อนต้องการมิดฟิลด์คนใหม่หลังจากที่เสียเดแคนไบรท์ไปให้กับทางอาร์เซนอล อย่างไรก็ตามนะฮะสื่อดังของแดนผู้ดีได้เปิดเผยได้ว่าทีมของเดวิดมอยพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวของวอร์ดเพาในราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์ครึ่งเดียวของทีมที่ทีมดังจากแดนใต้ที่ต้องการสำหรับทางวอร์ดเพานี้เป็นเด็กปั้นของสโมสรและก็ลงเล่นให้กับทางทีมไปแล้วมากถึง สี่ร้อยเก้า เกมทำไปทั้งหมด ห้าสิบห้า ประตูกับอีก ห้าสิบสาม แอสซิสต์โดยคาดการณ์กันว่าจะมีทีมไม่น้อยกว่า ห้า ทีมที่อยากได้ไปร่วมทีมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร ห้า ทีมที่ว่านั้นมีหนึ่งในนั้นมีแมนยูใช่หรือไม่งานนี้ยังไม่มีใครรู้ เรามาดูข่าวจอบมานกันครับ เดลอเรนติสนะฮะลั่นปารีสเนี่ยต้องใจถึงในตัวของดิวโอซิเมนมาโดยทางออเรลิโอ เดลอเรนติสประธานสโมสรนาโปลีประกาศชัดเจนเลยว่าตอนนี้คงจะมีแค่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงที่มีเงินมากพอที่จะซื้อวิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าตัวเก่งไหวเพราะตั้งราคาที่สูงถึงสองร้อยล้านยูโรกันเลยทีเดียวโดยดาวยิงทีมชาติไนจีเรียยกระดับฝีเท้าขึ้นมาเป็นกองหน้าระดับแถวหน้าของยุโรปหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมาช่วยทีมดังของเมืองเนเปิลคว้าสคูเดโต้มาครองอย่างยิ่งใหญ่จะมีข่าวว่าบรรดาสโมสรดังของยุโรปอยากได้ตัวไปร่วมทีมมากมายรวมไปถึงแมนยูของเรากันอีกด้วยซึ่งงานนี้ทางเดลอเรนติสนั้นยืนยันนะว่าตลอดเวลาว่าไม่ได้เดือดร้อน ที่ต้องขายโอซิเมนออกไปแต่ช่วงหลังเนี่ยเริ่มอ่อนลงไปอีกครั้งนะฮะและก็พร้อมรับฟังข้อเสนอหากมากพอในขณะที่ทาง เปแอสเช เองก็กำลังจะมีข่าวพัวพันอย่างหนักในครั้งนี้เช่นเดียวกันโดยสโมสรเดียวที่สามารถจะคว้าตัวโอซิเมนไปจากทางเราได้ก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงทีมเดียวเท่านั้นเดลอเรนติสได้กล่าวกับทางสปอร์ตมีเดียดังนั้นถ้าทางนาเซอร์อันเคเรฟีนำเสนอเงินสองร้อยล้านยูโรหรือมากกว่านั้นเราจะรอและก็มาวิเคราะห์กันอีกทีในครั้งนี้ดีกว่ากันไหมอ่าแต่ผมเป็นในว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับดาบิด เดคีอาและก็ฟิลโจนจากไปแล้วใครคือคนที่อยู่แมนยูนานที่สุดในครั้งนี้ หลังจากที่ทางดาบิด เดคีอา นายทวันชาวสเปนิชประกาศยุติ สิบสอง ปีกับแมนยูอย่างเป็นทางการเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเท่ากับว่าทางสมาชิกทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกคนล่าสุดคนสุดท้ายของสโมสรได้จากไปแล้ว ปิดฉากสมบัติทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่ทิ้งไว้ในโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้นั่นเอง โดยทันทีที่ทาง เด เค อา อำลาทางทีมตามหลังฟิลโจนไปก็ได้ประกาศยืนยันก่อนหน้านี้แล้วนะว่าจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมในฤดูกาลใหม่เท่ากับว่าแมนยูเนี่ยจะไม่เหลือชุดนักเตะชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงซีซั่น สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ภายใต้การนำกุดีของกุนซืออย่างทางเฟอร์กูสันแล้วซึ่งเว็บไซต์อย่างเป็นทางการแมนยูก็ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจว่าเวลานี้ลุคชอแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษได้กลายเป็นนักเตะที่อยู่รับใช้สโมสรนานที่สุดอันดับที่หนึ่งโดยนับจากวันที่ดาวเตะที่ย้ายมาจากทางเซาท์แฮมป์ตันประเดิมสนามให้กับทางปีศาจแดงในเกมที่เอาชนะเวสต์แฮมเมื่อช่วงเดือนกันยายนปี สองพันสิบสี่ แล้วส่วนซีซั่นหน้าจะนับเป็นปีที่สิบของเขากับทางเรดอาร์มี่ โดยอันดับสองได้แก่ทางอองโตนี่ มาร์ซิยานดาวยิงชาวฝรั่งเศสที่ย้ายมาในปี สองพันสิบห้า และก็เปิดตัวกระหึ่มด้วยการตะบันประตูใส่ลิเวอร์พูลที่โอลด์แทฟฟอร์ดตามมาด้วยมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าเด็กปั้นจากทางอะคาเดมี่เอริกไบยี่ที่ถูกปล่อยไปให้กับทางโอซีอาโอลิมปิกมาร์เซย์ยืมตัวไปใช้งานเมื่อช่วงซีซั่นก่อนและก็ทางสกอตแม็กโทมิเน่เด็กปั้นของปีศาจแดงเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายนะ โดยห้าอันดับนักเตะที่รับใช้ผีแดงนานที่สุดในครั้งนี้ก็จะมีอันดับหนึ่งนะฮะลุคชอประเดิมอยู่ที่ ยี่สิบสอง เดือน เก้า สองพันสิบสี่ อองโตนี่มาสยาน ประเดิมทีมวันที่ สิบสอง เดือน เก้า สองพันสิบห้า มาคัส แรชฟอร์ด ประเดิมทีมอยู่ที่ ยี่สิบห้า เดือน สอง สองพันสิบหก เอริกบายี่ ประเดิมทีมอยู่ที่ เจ็ด เดือน แปด สองพันสิบหก แล้วก็ทางสกอตต์แมคโทเมเน่ประเดิมทีมอยู่ที่ เจ็ด เดือน ห้า สองพันสิบเจ็ด ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ถือว่านะครับผมนักเตะที่ยังมีหลงเหลืออยู่ในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันต่อจากทางทางดาบิด เด เคอาก็ยังเหลืออยู่เพียงเท่านี้เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ฝีมือเจ๋งแต่ข่าวเงียบกริบดาบิด เด เคอากับอนาคตในการเฝ้าเสาทีมใหม่ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางสถานีต่อไปของดาบิด เด เคอานะฮะโดยบอกได้เลยว่าเรามาดูเป็นทีละข้อทีละข้อกันดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างเริ่มไปที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเพราะทั้งที่จัดเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกรายนี้แถมยังเป็นผู้เล่นฟรีเอเจนต์สามารถย้ายตูดไปไหนก็ได้แบบไม่มีค่าตัวแต่สังเกตไหมครับว่านายข่าวข่าวนายทวันวัยสองปีผู้นี้จะไปเฝ้าเสาให้กับทีมต่อไปทีมไหนกันแน่ ทำไมมันช่างเงียบเหงาซะเหลือเกินต่อมาข้อที่สองว่าแล้วก็ตัดสโมสรในพรีเมียร์ลีกออกไปได้เลยในครั้งนี้เหตุเป็นเพราะค่าเหนื่อยที่เข้ามานั้นมันมหาศาลต่อให้ลดลงเหลือสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์ที่ทีมระดับกลางๆคงจะไม่มีความจำเป็นต้องวาดวายขนาดนั้น ขณะที่ทางสโมสรระดับพญายักษ์อื่นๆต่างก็มีนายทวารตัวหลักของตนเองอยู่แล้วในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สามครั้นจะย้ายไปสโมสรเก่าที่ตนเองถือกำเนิดอย่างทางแอตเลติโกมาดริดบอกได้ว่าก็หมดสิทธิ์นะฮะเพราะผู้รักษาประตูคนปัจจุบันนั้นของทีมตราหมีคือยานโอบรักส่วนทีมในถิ่นเกิดที่เคยอยากได้ตัวเขาไปเฝ้าเสาอย่างทางเรอัลมาดริดก็มีนายทวารระดับโลกและก็ดาวอังคารอย่างทางจิโบกรูตัวเป็นมือหนึ่งในครั้งนี้ซึ่งทีมใหญ่ในลาลิก้าที่อีกทีมอย่างทางบาร์เซโลนาก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูเช่นเดียวกับทางเซบีย่าดังนั้นจึงเหลือแต่สโมสรระดับรองลงไปในสเปนซึ่งก็มีปัญหาในการจ่ายค่าเหนื่อยที่สูงมากอยู่ดีนั่นแหละครับ ต่อมาข้อที่สี่นะฮะแล้วอินเตอร์มิลานที่กำลังจะปล่อยอังเดรโอนาน่าให้แมนยูล่ะจะทำยังไงงานนี้บอกได้เลยว่าอืมเข้าใจยากนะฮะบอกว่าอิม ซิเมโอเน่อิซากิจำเป็นต้องหานายทวารคนใหม่มาเฝ้าเสาแทนคนเดิมแต่การเป็นผู้รักษาประตูที่ตกเทรนของฟุตบอลสมัยใหม่นั้นต้องใช้เท้าออกบอลได้ดีนี่แหละครับคือปัญหาตอนอังเดรโอนาน่าเป็นนายทวารของทีมงูใหญ่เรานั้นเห็นได้แล้วว่าพวกเขาเนี่ยใช้วิธีเซตบอลในแดนเมื่อบวกกับค่าเหนื่อยที่แพงมากๆไม่เพียงแต่ทางอินเตอร์มิลานสโมสรอื่นๆในการโชว์เซเรียอาไม่มีความจำเป็นจะต้องเอาเขาไปพิทักษ์เสาประตูยกเว้นแต่ว่าเจ้าตัวนั้นจะยอมลดค่าจ้างแบบลดกระหน่ำซัมเมอร์เซลในครั้งนี้และต่อมาสุดท้ายข้อที่ห้านะฮะวิเคราะห์ดูแล้วก็คงเหลือแต่ลีกโคตรเศรษฐีของประเทศซาอุดิกับทางสหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่มีปัญหาวอดวายให้ค่าเหนื่อยของดาบิด เด เคอาโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องสนเรื่องของเทรนของฟุตบอลยุคโมเดิร์นที่นายทวารต้องใช้เท้าออกบอลได้ดีซะด้วยอย่างไรก็ตามด้วยวัยเพียงแค่สามสิบสองขวบเท่านั้นอายุการใช้งานยังเหลืออีกเพียงแค่ หกถึงเจ็ด ปี มันน่าเสียดายนะครับที่นายประตูระดับคนลิงเทวดาผู้นี้ต้องลดตัวลงไปเล่นในฟุตบอลลีกนอกยุโรปในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ